เป็น Legender นะครับ ฝาท้ายก็เป็นแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้เตะเปิดได้นะครับ จะมีสัญลักษณ์บอกเราเลย มีเซ็นเซอร์ข้างหลังมาให้ โตโยต้าก็ยังทำเบาะ แบบแฝนเหมือนเดิมนะครับ ยางเดี๋ยวเรามาดูยางกันดีกว่า ยางเป็น 265 50 R20 นะครับ ค่อนข้างใหญ่เลย ตัวนี้เป็นราคา 1,852,000 บาทนะครับ ตัวนี้ให้บุนุ่มนะครับ แล้วก็พนักแขน ข้างประตูให้แบบนุ่มนะครับ เป็นตัวสีขาวหลังคาดำนะครับ เป็นแบบสีพ่นแล้วก็มีกล้องมองหน้ามาให้นะครับ แล้วก็มีกล้องที่กระจกข้างมาให้ด้วยนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นเรดาร์นะครับ มีไฟ LED มาให้ ไฟเลี้ยวแบบ Sequential นะครับ แล้วก็ไฟ Daylight แบบก้างปลา ครับ ครับ ภายในตัวข้างประตูเป็นสีขาวตัดกับสีดำนะครับ แล้วก็ เบาะพับข้างๆเหมือนเดิมนะครับ ยังไม่เหมือนค่ายอื่นๆที่พับแบนราบ เดี๋ยวลองนั่งแถว2ดูนะครับ ตัวนี้มีแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็ถ้าพับเบาะแล้วก็เก็บพื้นที่ของได้เยอะนะครับ เบาะก็พับเหมือนตัวเดิมนะครับ กระจกด้านข้างนี้ก็เป็นออโต้มาให้เลยนะครับ ตัวข้างประตูก็จะเขียนว่า Fortuner นะครับ ไปเดี๋ยวพาดูรอบอีกทีนะ นี่นะครับ ไฟเลี้ยวด้านหน้านะครับ จะเป็นไฟ LED Light Guiding นะครับ เป็นไฟวิ่งนะครับด้านหน้า แล้วก็ ด้านท้ายนะครับก็เป็นไฟ Sequential เหมือนกันนะครับ ตัวที่เขียนว่า Fortuner ตัวนี้เป็นสีดำนะครับ แล้วก็ข้างล่างนะครับ จะเขียนว่า Sigma 4 แล้วก็ 2.8 Legender นะครับ เป็นไฟแบบ Sequential ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะครับ แต่เดี๋ยวผมไปดูอีกทีว่าไอตัว 2.4 มีหรือเปล่านะครับ อย่างกล้องก็ให้มารอบคันนะครับ เป็นกล้องรอบคันเลย ส่วนเบาะนั่งคนขับคนนั่งก็ปรับไฟฟ้านะครับ แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้3โหมดนะครับ ช่องวางแก้วด้านหน้านะครับ เบรกมือก็ยังเป็นแบบมือแบบดึงเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้จะมีปุ่ม 2H 4S 4L นะครับ แล้วก็มีที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ พวก iPhone หรืออะไรที่เป็นรุ่นใหม่ๆแล้วนะครับ แล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็น ตัว cool box เหมือนเดิมนะครับ แต่ผมขอไปดูฝั่งคนขับบ้างนะ นี่นะครับ กระจกนะครับที่เปิดทางคนขับก็จะเป็นออโต้ทั้ง4บานเลยนะครับ ข้างๆบุนุ่มนะครับ แบบ soft touch แล้วก็ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ภายใน Fortuner Legender ตัวใหม่นะครับ กระจกเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ มี Paddle Shift มาให้นะครับ แล้วก็มี Cruise Control ส่วนพวงมาลัยเป็นแบบ Multifunction เหมือนเดิมนะครับ และ Air Auto แล้วก็หน้าจอตัวนี้เป็นตัวใหม่นะครับ เป็นเครื่องเสียงของ JBL นะครับ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ส่วนด้านโหมดการขับขี่ก็จะมีให้เลือก 3 โหมดนะครับ และปุ่มก็ Toyota ทำมาให้เหลืออีก 4 ปุ่มนะครับ เป็นปุ่มเล็ก 2 ปุ่มใหญ่ 2 นะ มี Paddle Shift มาให้นะครับ แล้วก็ Cruise Control อยู่ตรงนี้ ตัวนี้เป็นขับ 4 นะครับ เวลาเราขี่เราก็สามารถปรับได้เลยเป็น S 4S นะครับ ส่วน 4L ต้องเข้าเกียร์ว่างก่อนแล้วถึงจะ เข้าได้นะครับ ส่วนไฟด้านหน้าก็จะเป็น Sequential นะครับ อยู่ด้านล่าง ด้านหลังก็เป็น Sequential เหมือนกันนะครับ
ถ้าเป็นตัวท็อปสุดก็คือได้
ส่วนเบาะนะครับ เป็นเบาะหนัง สีดำ แล้วก็ด้านข้างเป็นสีขาวนะครับ เป็นออกครีมๆ อันนี้เอาแบบ Legender แบบจุใจเลยนะครับ เต็มๆ ไปเดี๋ยวเราไปดูตัวธรรมดาต่อนะครับ